ป้าด บรรยากาศโคตรคักเลย น้ำไหล อันนี้จะเป็นห้วยนะทุกคน อันนั้นก็คือขัวเนาะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุคูสุคนเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะวันนี้กลับมาพบกับช่องน้องตาสาวลาวอีกคือเก่าวันนี้น้องตากาจะพาทุกคนไป หาเห็ดปวกนะทุกคน อ่าว่ามันสิได้หรือบ่ได้นั้นเฮาไป หับเบิงหับชมนำกันเนาะ นั้นเฮาไปเบิงกันเลยว่ามันสิได้หรือบ่ได้ ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางไปนะทุกคน ออกจากเฮือนแล้วเนาะ
ไปกระต่าย
<laughs> พายกระตา นี่เลยกระตาของเฮา มื้อนี้ไปกันสองคนนะ ไปกับเอื้อยเนาะ นี่ตอนนี้เฮาหอดปลาแล้วนะทุกคน เข้าไปหาบ้างเนาะ หาเห็ดปวกนะมื้อนี้ บ่แม่นไปขุดกระปูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป่าไม้ยางนะทุกคน ป่ายางเนาะ บอนที่เขาเจ้าหาเห็ดอันนา เห็ดดินนะ ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะทุกคน เห็นเห็ดตาบแล้วเนาะ โอ้ มันยังแบบกระจุ่มอยู่เนาะ จำพ่อเราบ่เห็นมัน อืม อ่ะกูนะ
คือหานี่ต่อ
โอ้ นี่นะ นี่นี่ พี่
อืมนั่นแหละนะ
สะนะ นี่ทุกคนจะพ่อบ่เห็นมันนี่ ตรงนี้
คิดเขาเอา คิด
เห็ดยังบ่ออกหลายเนาะ จำพ่อเราหาบ่เห็นนะ ยังเป็นกระจุมอยู่ นี่
มามามา
โอ้ อยู่ในโหโพนนี้ มืออื่นนี่พอดีเลยนั่น อืม พอดีงามแล้ว พอดีงามแล้วแหละมืออื่นนะ เลย ตอนนี้เราเห็นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราสิเอาเนาะ สิเอาให้ทุกคนเบิ่ง เห็ดตาบยังแบบ ยังบ่ใหญ่เนาะมันมันยังน้อยอยู่ ขุดเอาเลยเนาะ นี่เลยทุกคน อยากถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแบบแบบชัดๆกับบ่มีมือกล้องเนาะ อืม นี่ทุกคน พอดีแกง นี่ งามทุกคน อู้ยุงกะไร มันยังบ่ใหญ่คักนะทุกคนน่ะ เห็ดตาบอันนี้เนาะ ดอกน้อยๆนี่ ยังบ่ใหญ่ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งต่ออีกเนาะ ว่ามันสิได้อีกบ่ แดดโคตรฮ้อนแบบนี้นะทุกคน ไปนี่ก็จะเป็นขัวเนาะ ขัวอาณาไปบ้านนาเรา ทางไปบ้านนาเรา ป้าโต น้ำก็ไหล เสียงน้ำไหลคักเลย ฮ้อนๆอันนี้เนาะลงลอยได้เนาะ คักเลยเลย ไปลงนี่นะ ลงเบิ่งน้ำทุกคน
ลาดเดียวก็ดีนะ
<laughs> ไหลลงนี่อย่าเบิ่งอ่ะเนาะ อ่า เป็นแต่ยาอาบแท้ คักไอหลี คักเลยแหละแบบนี้นะ เบิ่งทุกคนน้ำกะ กำลังไหลตอนนี้ คือสิเย็นเบิ่ง
ยังไม่รู้ไป
ตามสายน้ำอันนี้เนาะ
นั่นน่ะบนนี้
ไปนี่ได้บ่ ไปนี่ได้ก็ไป
ละ ละยังขนาดนี้ขึ้นนั่นเนาะ
เออ
นี่สลับ
อืมกระปูน้อยก็มี มีหมักหอยนะทุกคน มีหมักหอยน้ำ นี่หมักหอยขม ป้าด บรรยากาศโคตรคักเลย น้ำไหล อันนี้จะเป็นห้วยนะทุกคน อันนั้นก็คือขัวเนาะ ปุ่นปีนขึ้นแล้วปุ่น เฮาจะปีนอันนี้ขึ้นไปนะทุกคน นี่แหละบ้านนอกบ้านนาเนาะ สาวสาวสาวป่า ปีนปีนภูปีนเขา เพื่อสิขึ้นโอ้ตายมัน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอันนั้นนะทุกคน เห็ดดิน
เฮ็ดมันแข็งเลย
โอ้ อันนี้แบบมัน เท่าแล้วเนาะ
เลือกเลยกิน
มันมี อันนั้น หอยกินมัน หมด ได้ เห็นนี่สองดอก
ชนะสองดอก ได้แต่เพลงนี่ก็ เล่นเลย
หากินเที่ยงนะทุกคน เฮ็ดอะหยังวะเฮ็ดนางโง่
ตายไม่ตำหัว
<laughs> เฮ็ดนางโง่ ออกก็ออกแบบ บอลมันหกลุงลังขนาด
ขนาด งามด้วยนี่เพีย
ยังอันนั้นอยู่เนาะ ยังงามอยู่เนาะ เจ้า
อ๋ออ๋อ งามอยู่เลยน่าเอาตีนแล้วค่ะน่ะบนก้นกระตาเต็ง
เออ
อ่ะมันมันเท่าแล้วเนาะ
เท่านั้นน่ะนี่ เฮ็ดนะ
อืม งามด้วย
เฮ็ดนางโง่นางงู เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง มันกินมันมาละ หอยบ่กินมัน เป็นสีด่างๆ อืม นะตัวนี้ก็เน่าหมดแล้วทุกคนเอ้ยมันเน่าหมดแล้ว เน่าหมดเลยน่ะ อืม เสียดายเลยเนาะ ตอนนี้เราก็กำลัง ลงไปกินน้ำนะทุกคน แบบว่า เฮาย่างเลาะปลามันแบบหิวน้ำเนาะ นี่แหละน้ำสร้างกะ ใกล้ๆอันนา ห้วยนี้ ติดกันอยู่ ป้า แบบว่าบ้านค่อยเขาเจ้ากินน้ำสร้างอันนี้นะทุกคน น้ำสร้างในเท้าหน้าเขาเลยเนาะ บ้านนอกนะ <laughs> อ้าน้ำสร้างกะ เขาลืมเอาใบตองมา
ลูกก็ได้
อ้าน้ำก็เย็นเย็น
หนักวิธีน้ำ
นี่ อันนี้ก็จะเป็น กระบังไม้ไผ่ เฮ็ดให้เขาเจ้าเวลาแบบมีคนแบบมาเลาะป่าสินะ ผู้ใดหิวน้ำก็ต้องใช้อันนี้ตักกินเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีอะนะบ่มีโอ น้ำก็ใสงามดีนะทุกคนเบิ่ง ออกสีฟ้าๆเนาะ สุดยอด เงินค่อยก็กินน้ำอันนี้แหละทุกคน
โอ้กินเยอะ
บ้านนอกเนาะบ้านนอกก็สิประมาณนี้ แซ่บบ่
เชียบ
เดี๋ยวเราลองกินเบิ่งมัน
ปากเขาว่าแจ้ง
เออมีปลานะ ใสงามดีว่ะ ตอนนี้ก็เฮาก็กำลังสิกินน้ำนะทุกคน นี่มดน้ำเนาะ มีแห้งแล้วมัน หิวน้ำแห้งอะไร คอจนแห้ง
กินนักแถมบ้างเห็นอะไร แซ่บเนาะ
แซ่บรสชาติก็จะเป็นแบบ ส้มๆเนาะ น้ำนี่ โอเคนะแบบมันบ่เหม็นบ่คาว บางเดี๋ยวนี่โอเคแล้วเฮานะ นี่เลยทุกคนอันนี้ก็คือน้ำสร้างเนาะ น้ำสร้างที่หมู่บ้านของน้องตาเองเขาเจ้า แบบว่า คนในหมู่บ้านของน้องตาฮะนะ เวลาน้ำกินอหย่างเขาเจ้าเบิดนะเขาเจ้าจะมาเอาอยู่นี่เนาะ มันจะแบบว่าบ่ได้ซื้อนะกินแบบกินแบบอยู่แบบธรรมชาติ น้ำกับบ่ได้ซื้อเนาะ แบบของกินกับบ่ได้ซื้อซื้อแต่มักเพชร มักเพชรกับแป้งนัวเนาะเกลือแต่ว่ามักเพชรหาส่วนหลายกับเขาเจ้าก็จะบ่ได้ซื้อเพราะว่าเขาเจ้าอานา ปลูกเนาะมักเพชรดิบนะเขาจะปลูกเอาแต่ว่าน้ำกินนะเบิดในหมู่บ้านของน้องตาหนะเขาเจ้าจะมาเอาอยู่นี่เนาะ เขาจะมาเอาอยู่นี่เลยเขาเจ้ามาตักหลายตักหลายคนจังสินะ เขาเจ้าใส่โอ่งใส่อย่างไว้นะ มันก็จะบ่แห้งเนาะ บางคนก็แบบว่าเขาเจ้ามาตัก แล้วเขาเจ้าก็เอาโอ่งมา ตักขึ้นจนเต็มโอ่งนะ แต่อันนี้ก็บ่แห้งเนาะ เบิ้งสร้างนี่ก็บ่ได้ใหญ่มันเป็นสร้างน้อยๆนะทุกคน น้ำก็ใสงามเนาะอันนี้มันก็จะติดกับ สายน้ำห้วยเลยเนาะเดี๋ยว ค่อยสิให้เบิ่งเนาะ นี่เลยทุกคนอันนี้ก็สายน้ำห้วย อันนี้ก็จะเป็นห้วยนะ น้ำไหลเนาะ คักไอหลีนะทุกคน ไปทุกคนนั่นเราเดินทางต่อไปเลย น้ำก็กินแล้วเนาะ เดินทางไปต่ออู้มีปีงไง ป้าตัว ปีงตัวบักใหญ่ๆ ย่านได้นี่ ย่านตอนนี้เราก็เห็นได้แล้วนะทุกคนแต่ว่า ดอกใหญ่อยู่เนาะแต่ว่ามัน อันนี้นะ มันเท่าละ เด้ๆตัวนี้ก็ อันนี้ก็เท่าละ เดือดหนาวแล้วเนาะ เท่าละ บ่คือเมื่อกี้นี่ผัดตัวนี้เนาะ น้อยอะไรได้เมื่อกี้นี่เหรอ
เป็นอะไรที่นี่นะ หลายเนาะ
เออ
คุณหนูใส่ยังไงจะติ๊ก
เออ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะทุกคน ออกใส่ทงนาเขาเจ้าเนาะ อู้ฮ้อนหลาย นี่เลย บรรยากาศรอบๆคือแบบ แดดแห้งอีหลี กระตาของเฮาก็ได้ เฮ็ดก็ได้แต่ก็บ่หลายเนาะ ได้น้อยเดียว ทุ่งนา ใส่เบ็ดคือสิคะ อันนี้จะเป็นข้าวเขาเจ้าว่านนะทุกคน บ่ได้ดำเนาะ แต่อันนี้เขาเจ้าดำ ว่านนี่ก็มีแต่อาณาหญ้าทั้งหมด โอ้ย จะได้กินนี่บ่ จะได้กินข้าวอยู่บ่เป็นนะนะ อันนี้ก็จะเป็นฝาย ฝายนาเขาเจ้านะทุกคนเบิง มันจะไปขึ้นจอดพูนเนาะ ฝายอันนี้มันจะแบบ อันนา ไปจนฮอดแบบว่าอ้อมบ้านเลยฝายนี่ บางคนเขาเจ้าก็มา ใส่เบ็ดใส่มอง มาซ่อนอยู่นี่ ตอนนี้เราก็ใกล้เฮือนแล้วนะทุกคน เมื่อยแห้งตอนนี้ <laughs> นั่นเลยเนาะ อันนั้นก็คือเฮือนของเราเอง มื้อนี้ให้น้องอันน่ะเฝ้าห้านแทน เพิ่นกำลังปั่นน้ำให้เขาอยู่ มีผู้สาวน้อยมาซื้อน้ำปั่น โอ้กี่รถถีบมา
น่าสิอยู่สิเด้อ ไก่ใช่ปะ อะไร
เขาขี่รถถีบมา
ดูซิ
ซื้อน้ำปั่นน้ำปั่น ผู้สาวก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ มึงดู ปลา เขี่ยวที่มาซื้อน้ำปั่น น่าเฉยเฉย โอ้ ของห้อง ถือสิ เอาจักจอก สองจอก มื้อนี้เราบ่ได้มื้อนี้เราบ่ได้อันน่ะเฝ้าห้านนะทุกคนแบบว่า เราไปหาเห็ดมาเนาะก็ให้น้องเฝ้าแทนตอนนี้น้องกำลังปั้นน้ำให้เขาอยู่ ได้เห็ดบ่หลายหน่อยนึง วันนี้เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วนะทุกคนแบบคือแบบว่าฮ้อนแฮงอีหลีเนาะเบิ่งหน้า หน้าแดงหมดเลยเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปนะเด้อทุกคนบ๊ายบายขอขอบใจ